พี่มด
หืม
มีปัญหากับการทาลิปสติกบ้างมะเนี่ย
ไม่มีนะ มันยากตรงไหนเหรอฮะ นี่ทาลิปสติกเนี่ยนะ ก็แค่ทา lip treatment ไปก่อน แล้วเธอก็เลือกลิปสีทาตาม ไอ้สีที่จะเลือกเนี่ยนะ ก็ใส่เสื้อผ้าสีไหนก็เลือกสีนั้นแหละ
โอ้ยเรื่องนั้นนะไม่เท่าไหร่หรอกมิ้นหมายถึงว่าแบบเวลามิ้นกินข้าวกินน้ำเนี่ยนะลิปสติกอะหลุดตลอดเลยเบื่อ
อืม อ๋อ นี่นี่นี่เอาสูตรพี่ไปใช้ทำอย่างนี้
หึ
เวลาน้องเลือกเนื้อของลิปสติกเนี่ยนะ ต้องเลือกเนื้อที่มันเป็นกึ่งด้าน มันจะติดทนนาน
อืม
แล้วเวลาทาเนี่ย ทาไปรอบแรกใช่ไหม เธอก็เอาทิชชู่มาเอาเม้มปากเนี่ยใส่ทิชชู่ทิ้งไปก่อนรอบหนึ่ง
อืม
แล้วก็ทารอบสองทับ รับรองติดทนนาน
เฮ้ยฟังเข้าท่าพี่มดเทคนิคนี้ได้มาจากไหนบอกหน่อย
อืม ได้มาจากไหนอะไร คนอย่างฉันต้องคิดเองอยู่แล้ว ไม่เคยให้ใครมากำกับชีวิต ฉันไม่ชอบ
เอ้ยนี่เป็นอะไรเนี่ยหาเรื่องน้องทำไมเนี่ยน้องกลัวแล้วนะเนี่ย
อะไร ไม่มีอะไร ฉันแค่อยากจะระบายอารมณ์เล่นเท่านั้นแหละ
โอ้ยพี่มดมินว่านะที่ถ้าพี่มดจะมาหาเรื่องมินนะมินว่าหาเรื่องที่เป็นประโยชน์แก่คุณผู้ชมดีกว่าเรื่องอะไรดีอะ
อืม นี่ก็เรื่องที่เธอกำลังจะมีปัญหาอยู่นี่ไงถามฉันอยู่นั่นน่ะแกอีแค่เรื่องแบบเลือกสรรหาสีสันมาเนรมิตเรียวปากกว้างๆของเธอได้ไง
โอ้ เออ โอเคโอเคโอเคงั้นเดี๋ยวมินว่านะมินเชิญอาจารย์เรมาดีกว่า
เออ
คนนี้เนี่ยนะเทพของจริงไม่ผิดหวังแน่นอน
เออ ดีค่ะ คุณผู้ชมคะ ระหว่างที่เรารออาจารย์เรนะคะ เราไปชมสกู๊ปดีๆจากทางทีมงานกันก่อนดีกว่าค่ะ
กูรูด้านความงามท่านหนึ่งกล่าวว่า ริมฝีปากเป็นอวัยวะที่เย้ายวนที่สุดบนใบหน้า เพราะเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงอารมณ์ ความรู้สึกได้ดี หากเปรียบดวงตาเป็นหน้าต่างของหัวใจ ริมฝีปากก็คือหน้าต่างของอารมณ์นั่นเอง ยามอารมณ์แจ่มใส รอบกายมีแต่สิ่งสวยงาม เรียวปากย่อมแย้มยิ้ม แสดงความรู้สึกสุขใจ แต่เมื่อเกิดความไม่พอใจหรือไม่สบอารมณ์ เรียวปากน้อยๆ จะเหยียดตรง หลุบลง หรือเม้มไว้ บ่งบอกถึงความรู้สึกขัดใจ เรียวปากจึงมีความสำคัญไม่ใช่น้อย และเป็นอวัยวะสำคัญที่เจ้าของไม่ควรละเลย การทาลิปสติกก็เพื่อแต่งแต้มสีสันบนเรียวปาก จึงต้องใส่ใจเรื่องการบำรุงรักษาควบคู่ไปด้วยค่ะ